โอ้โหพ่อนี่เป็นผู้บอกบุญนะเนี่ย อือหือ
เราขึ้นขึ้นรถพิกอัพคันนี้เราไป
เป็นไงครับงานบุญฮะ
โอ้ยดีใจค่ะ
อีกแล้ว
งานบุญงานบุญต้องเจอเรานะ
มาอีกแล้ว <laughs> พี่เอาเป็นไงฮะวันนี้ ปลื้มใจมากก็มาแล้วนี่พ่อไปไปเองไปเองไปโบกเองเลยนี่ เอาไปถอยรถ
อยู่เหรอ
พ่อจ๋า
นะ
เป็นไงมั่งวันนี้งานบุญของเรา
แฮป happy happy ดู
happy
ดูดูพุงมันกันเลยพุง อิอิจฉาว่ะ อิจฉาพุงเลยอ่ะ
ขอบคุณที่พ่อไปบอกบุญนะแล้วก็แบบ
อ้าวโมทนาบุญ
เราทำกัน เนาะมันเป็นงานดีนะพ่อเนาะ
ปิดปิดเสียงกัน
เออพ่อฉันก่อนไหมพ่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิขอน้อมถวาย
ภัต ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งแด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
กับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับเครื่องบริวารทั้งหลาย
ดีกว่า ไปไปแม่ไป ไปลงกัน
ไม่เป็นไร วาหาผู้ราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีอายุขัยที่ยืนยาวจะเดินทางไปไหนใกล้ไกลก็ขอให้มีแต่ความโชคดี ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีอายุขัยที่ยืนยาว
<laughs> โอ้บุญเขาบอกว่าเขาบอกว่าบุญไม่มีหนักกว่าพลอยพลอยบุญมีหนักไหม ไม่หนักบุญไม่มีหนัก เออ พี่หมีบุญมีหนักไหมพี่หมี บุญไม่มีหนักนะนี่ดูพี่หมีพี่หมีมาเองนี่ส่งต่อกันไปส่งต่อกันไปแล้วขึ้นกันไปแล้ว สวัสดีจ้าสวัสดีอ้าวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปสองหมู่บ้านเนาะตอนนี้มีอะไรบ้างฮะพี่จ๋า มีพัดลมเนาะแล้วก็มีแพมเพิร์สแล้วก็ข้าวสารเท่าไหร่ ข้าวสารเก้าสูงพัดลมเก้าตัวแพมเพิร์สเก้า แล้วแต่พี่เลยเฮ้ยอู้จากการเคลียร์ไม่ พี่จ๋างานบริจาคมีปัญหาเอาเลยจ้า จ้าจ้าส่งไปเลยจ้า
เดี๋ยวกองกองมาตรงนี้ก่อน
ไม่เลยกี่ถุงมาสามเหรอ
เก้ามีตัวมีคนตัวเล็กๆไหม
เก้าเก้า
ยุ้ยอ่ะยุ้ยใส่ L
ก็มีเยเป้ไงเยเป้ก็ L ไอ้ยุ้ยก็ L แต่ไพศาลเขาไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องให้
ขณะนี้เรากำลังเดินทางไปไหนจ๊ะโอ้ย
กำลังจะไปเอาของไปให้คนป่วยที่บ้าน
อ่าเราจะไปเอาของให้คนป่วยแล้วนะครับตอนนี้ก็หลวงพ่อเอาเต้ยมาแล้วเต้ยวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
มีความสุขค่ะ
วันนี้สุดๆเนาะเออแล้วเป็นไงสิ่งที่พี่บอก
จริงค่ะ
จริงไหม
ไม่มีตู้บริจาค
ไม่มี
สิ่งปลูกสร้างใดๆ
ไม่มีเห็นไหมพี่บอกแล้วพี่หมีนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะพี่หมีเขาชอบอยู่แล้วเรื่องบุญแล้วบุญแท้ก็ชอบ ไป อ่ะ
เดี๋ยวเราไปกันเลย
เอาไปเลย
ไปไหนอะคุณครูพันนีอ่ะ อยู่ไหนอะยังไม่เห็นเลย
ถ่ายสวยๆ
แม่ผู้ใหญ่ เราต้องขึ้นข้างบนใช่ไหม โอ้ห้ามห้ามไหมนั่นนะ
ไปดิ เออ
ไปดูวิถีชีวิตที่เขาอยู่
เออไปดิ เอามามามา
ติดเตียงมารู้สึก
แม่แม่เป็นไงวันนี้
สบายดีค่ะ ก็มาทำทุกวันเอาเซตที่อนามัยนึ่งของเองก็มาทำแผลทุกวันค่ะ
อันนี้เขาเป็นอสมผู้ดูแล ให้โยมเขาจับคอจบ
จับให้
เจ้าภาพ
เชิญจ้าเชิญจ้าเชิญจ้าทุกคนเชิญจ้าพลอยพี่หมี ไปด้วยกันด้วยกันแม่แม่ จ้า ขอบคุณ จ้า
อะไรนะ เธออย่าลืมอันนี้นะ
วันนี้เราอันนี้บ้านนี้เขาพิการทางสมองใช่ไหมพลอย
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามาต่อนะครับวันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเป็นประธานในพิธี
ทีนี้ไม่อยากลงอีกเหรอ
เรากำลังเข้าไปมอบของกันนะจ๊ะ เอ้ยมาแล้วน้องสาวมาแล้วแม่มาแล้วจ้าวันนี้แม่ เดินทางมาเองเลยงานบุญ
ตาไม่เห็นเหรอ
โอ้ย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เอาลงใส่บาตรนะ ไปไหน
เขาเรียกอย่างนี้แหละค่ะเขาเรียกอย่างนี้แหละค่ะเขาหลงแล้ว เขาหลงแล้ว เยอะค่ะเสื้อผ้าเยอะ
อ๋อจำได้เหรอ ฮะทำไมไม่ไม่ใส่บาตรนานแล้วเนี่ยเรา
เขา ร้องนะคะเขาร้องได้ยินเสียงอะไรไม่ได้เขาร้อง อยู่ในบ้าน ใช่
เจ้าของเข้าไป เจ้าของก็ต้องเข้าไปเราไม่ได้เจ้าของเราเป็นผู้นำ
ไหว้ก่อนยกมือไหว้
อ๋อ
ไหลเลย
กดไลค์ไว้เลยก็ได้
กดไลค์ไว้เลยขอบคุณนะทุกคนนะครับที่ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้นะครับ เย้
สวัสดีค่ะ
เล็กก็จะเข้ามาดูแลแล้วก็ให้คนจับเลี้ยงเนาะ ถ้ามีอะไรถ้าของเขาเอามาบริจาค จะได้
ที่
สวัสดีค่ะ ไปครับเข้าเสาอ่ะมาเดินมาโลกแล้วนะ
แม่วิ่งมาเลยนะไปบ้าของคุณตาคุณตาเป็นสองจ้า
เดี๋ยวก่อนค่อยได้ไหมล่ะ
พี่หมีไปด้วยดิพี่หมี พี่หมีไป พลอยไปไหนอะพลอยไม่มอบเหรอ อ๋อพี่หมีแทนแล้วใช่ไหม โอเคจ้า ตาร้องไห้ทำไมตาไม่ต้องร้องไห้ตา ตาสู้ๆเดี๋ยวก็หายจ้าตาไม่ต้องไม่ต้องร้องไห้นะตา พี่หมีคุณตาร้องไห้แล้วพี่หมีอ๋ออยู่นู่น อืม สุดยอดนะ
แบบ ทำอย่างเงี้ยดี
เรียกขนลุกหมดเลยเตยไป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  ยายสวัสดีครับ แขนเป็นไรจ๊ะเนี่ย
ไม่เป็นไรแขน
อ๋ออันนี้มันตัวยกไว้เฉยๆอ๋อเดินไม่ไหวขาเดินไม่ไหว นะขาเดินไม่ไหว โอ้โหอ้าวหนีเรานี่นะไว เอามอบแล้วเหรอเรียบร้อยแล้วเหรอ
เอาไปไปจับ
นี่ไปมอบ
น้อยไหม
ไปไปบ้านตะน
ให้อาจารย์
ต้องห่วง
ตะนูน
<laughs> ต่อเลย แม่ว่าไหมอย่างเงี้ยร้อนบ้านอย่างเงี้ยร้อน
แต่
ใช่
อยากได้มะขาม
แม่จะเอามะขามเพิ่มซะแล้วมะขามเยอะใช่ไหมแม่
แกะเม็ดออก นี่ไงเขาขายด้วย
เขามาแกะ ขาย
ไปไปถ่ายรูปเลย
แม่ไป
ไม่ต้องหรอกแม่ไปมาหลายที่แล้ว ถามว่าเขามีขาวเปล่า
คุณยาย คุณยายสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงนะคุณยายนะ เอาแพมเพิร์สแล้วก็เอาข้าวสารมาให้ครับคุณยาย
โอเคโอ้นมมาโอ้ไม่เป็นไรจะเอาเรา
คุณตาเหรออันนี้คุณตาใช่ไหม ไป เอามอบเลยจ้า
จ้าจ้าพี่แดงมาเข้ามา พี่แดงเข้ามา เข้ามาเลย เข้ามา เข้ามาเลย
รับของค่ะ
เอาขึ้นตรงนั้นก็ได้